ผมอะไรอย่างเงี้ย
เราเดินผ่านปุ๊บแบบเฮ้ย today no shampoo yet รู้เลยก็คือตัวนี้ใช้ได้เลยนี่อันเนี้ย เนี่ยหอมทันทีเลย เตียบอกเขาว่าไม่แสบตามันเข้าตาเต็มๆเตียโกหกทำไม
ไม่แสบตาค่ะ
เอาเป็นว่า
เพราะเราหลับตาเพราะเราหลับตา
ตัวนี้จะบอกให้ว่าปกติเนี่ยปกติน้ำหอมอ่ะเพื่อนๆอาจจะไม่กล้าฉีดไปที่ผิวเนาะเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันแสบได้มากๆนะแต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยคือมันเป็นที่แบบว่ามันสามารถฉีดที่ผิวได้เลยผม
มันมีไฮยาด้วยนะคะ
ฮายาบุสะแรง 1,300 ซีซีต้องบอกว่าตัวนี้คือถ้าเพื่อนๆแบบมันสามารถฉีดที่ผมได้เลยแล้วก็ฉีดที่ตามตัวได้เลยคือไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะโดนผิวแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ เจ็บไหม
따갑냐 고
ไม่โนไม่ใช่ดิไม่ยูเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บเต็มแบบอัน
약 간 따갑 냐
เนี้ยแทนมั้ย
아니요,
고
ผิวโอเคป่ะ
아니요. 전혀. 시 원해요.
เออ
ไม่แสบเลยนะคะแล้วก็เย็นสบายด้วย
ใช่
오.
สุดยอดป่ะ
근데 진짜 진심으로 저 진짜 향수 알레르기 있는데 이 제품 정말 좋은 재료로 만들어서 그리고 body mist가 막 그 뭐지, 막 불쾌한 향이 나는 게 아니라 진짜 소침, 소침.
ก็คือ gamin เป็นคนที่แพ้น้ำหอมนะคะแต่พอใช้ตัวเนี้ยไม่มีอาการแพ้เลยแล้วก็
กามินมองเหมือน
หอมมาก
นี่
อายของพี่ออกว่า
บอกเข้าไปว่าถ้าคนที่แพ้น้ำหอมนะมายืนฉีดแบบนี้ไลฟ์เดียวไปแล้วนะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละคุณจะจามคุณจะนี่เลยแต่ว่านี่ต้องบอกว่าเราไลฟ์อันนี้กันมาหลายครั้งแล้วก็ยังใช้ได้ใช้ดีอยู่ไม่แพ้นะครับผม
에
ไม่ใช่ไม่แพ้ตัวนี้ดีต้องบอกว่าของพี่หมิวเนี่ยดีดีทุกตัวเลยอ่ะถ้าเนี่ยเพื่อนๆอ่ะ you know เพื่อนๆ same อะไร
ทุก friend
เพื่อนๆอยากรู้อะไร
อยากรู้ อยากรู้쓰고 싶냐고
알고 싶냐
쓰고 싶냐고 알고 싶어요. 약 찬양
ใช่เต็มฉันอยากรู้
ทุก คนอยากรู้
ว่า you ชอบอันไหน number one ชาลีนี่ไม่เปลี่ยนใจ อันนี้ ชอบมากสีนี้ชาลี very ชอบ because very
찰 리는 그냥 보라색을 좋아하는 것 같아요. 멘토스도 보라색만 먹고 이것도 보라색 좋아하고 그리고 포도맛도 좋아해요.
รู้สึกว่าพี่แน็กจะชอบอะไรที่เป็นสีม่วงอย่างแบบเมนทอสสีม่วงรสองุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
สีม่วง
ได้มาผมสีม่วง
ลูกอม อะไรสีม่วง
올리시모
ไดร์เป่าผมใช้ดีมากนะครับผมต้องบอกว่าไดร์เป่าผมวันนี้ผมเอาไปเป่านกกระทานะคือมันเป็นแช่แข็งมานะแล้วก็เป่าให้มันละลาย แรงมากนะกลิ่นนกกระทาเนี่ย แรงทั่วสตูเลยแต่ใช้ดีอย่างนี้อ่ะแป๊บนึงพี่ซันถ้าคนสั่งของไดร์เป่าผมวันนั้นถึงยังอ่ะอ้อม
ก็ต้องถามพี่เบล
ถึงยังพี่เบลน่าจะมีคนถึงบ้างอ่ะไดร์เป่าผมที่เราขายล่าสุดอะมีน่า
น่าจะกำลังส่งไป
ถึงไหม ไข่มุก2 วันปะ ใช่ใช่ ถึงแล้ว ถึงแล้วเพื่อนๆขอบอกหน่อยเพื่อนๆใครที่สั่งไดร์เป่าผมไปเราขอมาแบบว่าทวนว่ามันใช้ได้จริงเปล่า เต็มเลย
약간 드라이 기 사가신 분 들 후기 어떤 지
ยังเลย ยังเลย ยังไม่ถึงเลย
댓글 달아달라고.
ยังไม่ได้ค่ะ ยังไม่ถึง
아니 지금
ยัง
드라이기 쓰고 왔거든요.
เพราะว่าวันนี้แบบพี่แน็กเพิ่งจะใช้ไดร์เป่าผมมานะคะ
เฮ้ยทำไมคนบอกยังไม่ถึงอ่ะแต่มีคนบอกถึงหลายคนแล้วด้วยนะฮะ ก็คือเอาคนที่ของถึงแล้วลองบอกทีว่าแบบว่าวัสดุมันดีจริง แล้วก็คือใจมันแรงนะ มันแรงแบบแรงมากเลยทำไมยังมันเยอะจังเลย อ๋อ ยังไม่ซื้อโถ่เอ้ย
약간 댓글에서 아직 못 받는 줄 아는데 그냥 아직 안 구매하 셨다고.
ยังไม่ได้ซื้อ
<laughs> 아직 못 샀다고.
Why? 드라이기 찡찡 good.
ยังไม่ได้ ซื้อ
Next time.
ทำยังไงกับ FC UFC ดีเนี่ย
ทุกคน Yeah, กรีม butterfly magic dream สีม่วงกลิ่นหอมเซ็กซี่เยา
야오요.
ยวน
กระชากหัวใจ
นาโค
เย้ายวนกระชากหัวใจ when you say เย้ายวน you say follow เลยกระชากหัวใจ
ชาโคใจ
กระชากหัวใจ
กาชาโคใจ
เย้ายวน
เยายวน
and
กาชาโคใจ
yes
นาโคหะดึงดูดผมสเน่ห์เพิ่มความมั่นใจนี่ butterfly นี่
กดเลยฉีด
นี่อันนี้ชาลี like หอมชาลี like หอม but 이거 약간 여성 찰리 그가 좋아하는 여자 취향의 그런 향인가 봐요.
สงสัยจะเป็นกลิ่นแบบสเปคผู้หญิงของพี่แน็กที่พี่แน็กชอบ
야야야 야야 야, 아 근데 찡찡 찡찡 찰리처 아니
ไลฟ์ดีๆ พาอึมครึมอีกแล้วท้องฟ้าก็อึมครึมอยู่แล้ว
여자들 같은 잠깐만 잠깐만 확대하니까 좀 가민 สวยมากๆ
ได้เหรอ
야, 야. 아니
You see, you can tell.
because ทุกคนตอนนี้กามินเมคอัพกามิน 앞으로 제가 메이크업을 하고 싶고 저는 메이크업을 안 해도 이쁘지만 오늘 헤어랑 메이크업이랑 다 제가 했고요. 이거 머리끈이랑 이거 뭐지 목걸이랑 귀걸이랑 다 팬들이 주신 거예요. 그리고 이거 바지는 찰리가 사준 거예요.
เนี่ยค่ะ วันนี้ก็คือกามินแต่งหน้าทำผมเองนะคะ อนาคตก็แบบต่อให้ไม่แต่งหน้าเนี่ยกามินก็สวยอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เป็นฝีมือตัวเอง แล้วก็ต่างหูยางมัดผมอะไรนี้ก็เป็นของที่แฟนคลับให้มากางเกงก็เป็นของที่พี่แน็กซื้อให้ค่ะ
นี่
Yeah.
กางเกงต่างหูอะไรไม่ว่า you tell where you อะ make up how many hour
몇 시간 화장했냐고 말씀해달라고 하셨어요.
2 hour.
<laughs> นี่แล้วบอกไม่แต่ง โอ้โถไปจะออกเฟรมอยู่แล้วมา
아, but, 잠깐만, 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 but.
No no no
근 데,
เขา center center
아, 센터, 센터. 그런데, 뭐지, 2시간 동안 막 할 거 하면서 하느라 좀 멀티가 잘 안 돼서 <laughs> 이것저것 하면서 밥도 먹고 하면서 해가지고 2시간 걸렸어요.
ที่ใช้เวลา2ชั่วโมงเพราะว่าทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะคะ แล้วกามินเป็นคนทำ multi พร้อม ๆ กันหลายอย่างไม่ได้ก็เลยอาจจะใช้เวลานิดนึงค่ะ มีแบบกินข้าวบ้างอะไรบ้างมันก็เลยใช้เวลา2ชั่วโมง
ตอนนี้สลับกันนะว่ากามินเนี่ยผอมลงเยอะมาก ผมเนี่ย
겁맛 언니?
ผอมผอม very แบบ slim มากๆว่าน้ำหนักนี่คือเหลือแค่45กิโลกรัม
약간 날씬해 졌 다고 하셨.
방금 봤는데 조금 더 빠졌어요.
ลดลงไปอีกนะคะ เมื่อกี้ที่ไปดูมา
เหลือเท่าไหร่นะ 44
지 금은 얼마 정도 나가는지
44.8.
ฉามาก
44.8 ค่ะ
อิจฉาที่เงียบอะไรไม่ใช่นะอิจฉา
네, 부럽다 고 하셨어 요. <laughs> 조용해지는 거 부럽다고 해가 지 고
조 용해 지는 거?
아까 말이 없어지는 게 부럽다고 하셨어요.
มาระหว่างนี้นะที่เราแบบ you and me talk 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 เนี่ยก็เพื่อนๆใครที่ใช้หมดแล้ว หรือว่ายังไม่ได้ใช้นะครับ FC หลายคนซื้อไปตุนนะครับผมซื้อไปเผื่อใช้ถึงนู่นเลย อีกหลายๆปี ซื้อกันได้นะเพื่อนต้องบอกว่าถ้าผู้ชายเนี่ย ผมจะบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายใช้ได้อย่างเดียวนะ girl can use same
아 니. Yes, yes, can.
เพราะว่า ถ้าผู้หญิงอันเนี้ย very เท่ smart
어어어.
มันดูเท่มากกลิ่นเนี่ยมันไม่ได้แบบหอมแบบผู้หญิงนะมันหอมแบบเท่ๆซึ่งถ้าผู้หญิงฉีดอะมันจะดูเท่ดูหอมแบบแบบนึงแต่ว่าถ้าแบบผู้ชายเนี่ยก็ฉีดแบบของผู้หญิงได้เหมือนผมเนี่ยผมก็ใช้ของผู้หญิงมากกว่า มันหอมดีนะครับสีม่วงสีชมพู
이거는 제가 이번 라이브에는 제가 진짜 이 제품을 소개를 해드리고 추천을 해드리고 싶어요.
วันนี้ก็คือการมินอยากจะเน้นเป็นตัวน้ำหอมผู้ชายให้ทุกคนได้รู้จักกันมากเลยนะคะ
이게 남자 전용으로 나왔지만 여자도 정말 가능할 만큼 잔향이 정말 좋습니다, 여러분.
กลิ่นที่เหลือหลังจากฉีดไปติดตามตัวอย่างเงี้ยค่ะ จะหอมมาก แบบสามารถใช้ได้กับผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ
야, 아니.
ทั้งสองรุ่นสองแบบเนี่ยใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็คือว่าฝากเพื่อนๆใครซื้อไปใช้วันนี้เรามาในโปรโมชั่นที่ไม่แพงด้วย ก็คือสามารถซื้อไปใช้อ่ะฉีดได้ที่สำคัญย้ำอีกทีนะเพื่อนๆฉีดตามตัวได้เลย ตัวนี้คือฉีดเป็นเหมือนแบบบำรุงผิวกายได้ด้วยนะฮะแล้วก็ฉีดที่ผมได้เลย ก็คือฉีดแบบใครหัวแบบมีกลิ่นเหม็นอ่ะฉีดอันเนี้ยจบเลยหอมเลยนะครับ เพราะว่าไม่อันตรายนะครับ ฉีดได้กับผิวเลยนะฮะโอ้ย
향이 너무 좋아요. หอมสดชื่นมากๆทุกคน อันนี้ทุกคนน้ำหอมผู้ชายมีสองกลิ่นกลิ่นนัวรุหอมนุ่มลึกล้ำมีเสน่ห์ดึงดูดน่าค้นหามีความหรูหราเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ฉีดไปเที่ยวกลางคืนได้เหมาะกับคนสุขุมเนียบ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 เท่โอเค
แล้วก็เพื่อนๆคะน้ำหอม body mist spray เป็นน้ำหอมที่สามารถบำรุงผิวได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาใส่กลูตาไฮยา niacinamide บำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสผิวชุ่มชื่น สามารถฉีดได้ทั้งตัวแล้วก็ฉีดเสื้อผ้าที่ผิวอะไรได้หมดเลย ยิ่งฉีดหลังอาบน้ำใหม่ๆอะค่ะ ติดทนนานถึง8-10 ชั่วโมงเลยนะ เพื่อนๆลองกดตะกร้าได้เลยค่ะ
คือปลอดภัยแน่นอนกับผิวกายหนังศีรษะนะฉีดไปได้เลยนะครับ ฉีดใส่ผมฉีดใส่เสื้อผ้ากางเกง หอมเลย
이거 두 가지 버전 중에 하나예요?
네, 미스테리
เพื่อนๆบอกเจปูมาละบอกมาละค่ะ
그린 미스테 리 이거 어디서 구해?
เจ๊ปูหนีหายไปหลายวันค่ะ
M
กรีนมิสเทเรียลกลิ่นหอมเบาเบาเท่ๆ cool cool แนวสปอร์ตวัยรุ่นใช้ได้เป็นกลิ่นหอมที่ใช้ได้ใน
ชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวัน
ชีวิต
ชีวิตประจำวันใช้ไปทำงานได้ให้เงาได้
ประจำ
ให้เหงาตาย
แทงเอาได้
ให้เงาได้
ให้เหงาตาย
ให้เงาได้ ค่ะ
<laughs> 외로워서 죽는다. 라고 약간 발음을 좀 틀리게 말 해 줬 아니요, 찰리가.
아, 제 가 요? <laughs>